เดี๋ยวเราเดินทางไปที่อำเภอเขาค้อนะครับ เดี๋ยวเราไปแคมป์กันต่อที่ทุ่งแสลงหลวง ฝั่งหนองแม่นานะครับ นี่น้องแมนไปกันนะ พร้อมเปียก นะครับ ก่อนถึงทางเข้า ทุ่งแสลงหลวงนะครับ แล้วก็มาแวะร้าน โฟแอนเฟียสร้านสะดวกซื้อนะครับ มาซื้ออาหารสดกัน ทางเข้าอุทยานแห่งชาติ ทุ่งแสลงหลวง สองกิโลเมตร ว่าไง
มีเงินสดไหม
<laughs> นี่แหละรวบรวมกันอยู่
เนี่ยสี่ร้อย
เราต้องชำระค่าเข้าอุทยานกันก่อนนะครับ คนละเท่าไหร่นะครับ
คนละสี่สิบบาท รถยนต์สามสิบครับ
อ๋อ
ครับผมแต่ถ้าเป็นจักรยานยนต์ยี่สิบครับ
อ๋อ ทุ่งหญ้าเนี่ย ทุ่งหญ้าโซน่า เห็นไหมขวามือ
โอ้เขียว
เออ
ขจีโอ้
จะไปขี่เล่นข้างในแหละ แต่น่าจะเป็นพรุ่งนี้มั้ง
เอามอไซค์ลงใช่ไหม
ใช่แล้ว
แล้วแบบนี้ ร้อยเจ็ดสิบนี้มอไซค์กี่คันวะ
คันเดียว เขาไม่คิดท้ายกระบะนะ
ไทยกระบะไม่คิด
ใช่
เออ
พอเข้ามาถึงนะครับ ก็จะมีจุดบริการนักท่องเที่ยวอยู่ซ้ายมือนะครับ ต้องมาชำระค่ากางเต็นท์นะ หรือถ้าใครไม่มีเต็นท์ก็ต้อง มาติดต่อตรงนี้นะ
สองทุ่มเสร็จจะรีบนอนเลย
<laughs> ทำไม
กลัวไม่ได้นอน
กูไม่ได้นอน นอนก่อนไม่ได้ยินเสียงกล
เออนอนนอนก่อนค่อยได้หลับ
สำหรับค่าบริการนะครับ ค่าเช่าเต็นท์ถุงนอนแผ่นรองหมอนนะครับ แล้วก็ค่ากางเต็นท์นะครับ ตามนี้เลยนะครับ หนักไหม <laughs>
เมื่อกี้ไปเจอ จี เอส ลงมาถามน้องไม่เจอต้นไม้ล้มเหรอบอกไม่มีพี่ต้นไม้ล้มเส้นไอ้นู่นนะตก
อ๋อ
โอ้โหกูจะบ้าตาย
<laughs> ก็ได้จุดกางเต็นท์กันแล้วนะครับที่ทุ่งนางเอ้ยไม่ใช่
แล้วพี่คิดถึงแมนตรงไหนรู้ไหม
ทุ่งแสลงหลวงนะครับ
มาทุ่งแสลงหลวงแล้วแมนบอกว่าบินได้เลยพี่ไปขออนุญาตมาเขาก่อน
พอดีติดนะเมื่อกี้ว่าจะพูดว่าทุ่งนางพญาเมืองเลน
เออก็ทำว่าเตรียมใบมา
จะได้เอา ไทเกอร์นะครับ ขี่เล่นในทุ่งนางพญาเมืองเลนนะครับพรุ่งนี้เช้านะ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวตอนนี้ก็กางเต็นท์กันก่อนนะครับ
มันจะดึบๆไปตรงไฟ
ดูสภาพเท้านะครับ
อย่างนั้นเมื่อคืนผมก็ไม่ค่อยกินนะ
ทากกัดนะครับ เลยได้ทาแป้งนะครับ
ตื่นไหมอะ
สองทุ่มยี่สิบนะครับ ฝนตก ดูสภาพตอนนี้ สภาพ
สภาพ เละกันมาก
สภาพ แคมป์อนาถานะครับ เมื่อกี้หนีทาก ตอนนี้หนีฝน ดีอยู่เต็นท์อุทยานมีเขาเรียกอะไร เทเลสนะ พอได้นั่งกับฝนนิดนึง
เป็นยังไงบ้างคะขอถามหน่อย
หิวก็หิว ฝนก็มาตก เออ
เออแล้วแม่ไม่กินเลยเหรอ ไปไหนล่ะ
ไม่ นอนแล้ว สวัสดีตอนเช้านะครับ ที่ทุ่งแสลงหลวงนะครับ ตื่นมาเมื่อกี้ก็เข้าห้องน้ำเกือบไม่ทันนะห้องน้ำก็โอเคนะ อันนี้อยู่ข้างๆศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ จุดนี้นะครับก็คือศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ที่เรามาชำระค่ากางเต็นท์แล้วก็เช่าเต็นท์นะครับ ส่วนเต็นท์นะผมก็กาง หลังรถ บี วาย ดี รถไฟฟ้านะครับ สีแดงกางข้างหลังนั้น แล้วก็ตรงนี้จะมีทะเลหมอก เราเราก็จะเข้าไปเส้นทาง ทุ่งแสลงหลวงนะไปศาลาดุสิตาก่อน อาจจะไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นนะ เพราะว่ามันสว่างละนี่ก็จะเป็นจุดกลางเต็นท์นะครับ แล้วก็ห้องน้ำก็จะอยู่ข้างในสุดนะครับ สามารถชาร์จไฟแล้วก็ชำระ ค่าชาร์จได้ นี่ก็จะขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ไทเกอร์ ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ เข้าไปข้างในกัน
ภาพ
รียมตัวมาเละ รู้สึกว่ายางมันไม่เกาะแล้ว บรรยากาศโคตรดีนะครับ มีหมอกแต่ว่าจางๆแล้วนะ
ทางดีมีเซเว่นแล้วหนึ่ง
ซ้ายหรือขวาขวาน่าจะไปง่ายกว่าไหม
ไม่ออกความเห็นแล้วกันพอๆกันเลยอะ แล้วทางดีมีเซเว่น
แค่นี้เมจิกอยู่
โอ้โห
ตอนนี้ก็เดินทางขึ้นมาถึงศาลาดุสิตาแล้วนะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันนะครับ มันมีชันกว่านี้อีก
เมื่อคืนนอกจากจะอนาถาแคมปิ้ง ตอนนี้ เหมือนเอาตัวเองมาเป็นผู้ประสบภัย <laughs> ใจคอ
ดูสภาพถนนนะครับเมื่อกี้ได้ลงจูงเข็นขึ้นมาสตาร์ทขึ้นมานะครับ ตอนนี้ เพื่อนหลินเดินไปแล้วนะครับนำไปแล้ว ผมก็จอดรถอยู่หลังกล้องนะแล้วก็รอน้องแมนนะครับ เอ ดี วี กำลังจะขึ้นมานะไม่รู้จะขึ้นไหวหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ฝนก็ลงเม็ดแล้วนะฝนหรือหมอกวะนะขาวๆนะ
เป็นยังไงบ้างคนขับ ขอสัมภาษณ์หน่อยฮะ
ทางดีมีเซเว่น <laughs> ควรแต่คนซ้อนอาจจะเกือกอ่ะ เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าดูข้างหน้า
โอ้สวยว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกลับกล้องแป๊บนึง โอ้ หมอก ใส่ลมแสงแดดใส่ฝนแล้วใส่หมอก <laughs> มาครบ
ครบทุกฤดู
คุ้มอ่ะ แค่นี้ก็คุ้มแล้ว
กูถามไม่ออกทริปตั้งนาน ดูพากูมา
กูอยู่บ้านก็ดีแล้วเดี๋ยว เฮ้ยต้นไม้ล้ม
เฮ้ย มีหน้าเขาไม่มา
เออ เฮ้ยแต่ว่าได้ยินเสียงช้างว่ะ
เมื่อกี้หลินบอกว่าได้ยินเสียงช้างนะ มันดังยังไง
เหมือนยกงวงอะ
เหรอ
ขึ้น
ชิบหายแล้ว
กลับกันก่อนไหม แต่ในป่ามันเงียบเกิน
มีคลื่นไหม
ไม่มี
ไม่มีคลื่นนะครับ น่าจะไปต่อไม่ได้แล้วแหละ มันไม่มีทางเบี่ยงแล้วแหละ เบี่ยงนี้ก็ไม่ได้เบี่ยงนี้ก็ไม่ได้ อืมคงต้องกลับแล้วแหละครับไปไม่ถึงนะ ทุ่งนางพญาเมืองเลน ต้นไม้ล้ม
ไปไม่ได้เลยเหรอ
เบี่ยงไม่ได้เลยเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาก็ไม่ได้
ยกรถได้ไหม
กี่องศาแล้วตอนนี้
ยี่สิบสามองศา
ยี่สิบสาม สงสัยเขาเปียกฝนมาก็เลยหนาว จากนักท่องเที่ยวกลายเป็นผู้ประสบภัยกันอย่างสมบูรณ์แบบ โอ้ย อยากกลับบ้านแล้ว
น้องแมนไปกันมาแล้วเดี๋ยวเราจะลุยแอ่งน้ำตรงนี้นะครับ เฮ้ย
มาเลย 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 เลย โอ้
สามเดือนต้องมาแล้วเลย
โอ้ย ปล่อยไหลเลยพี่ ปกตินี่ผมไหลเกียร์ว่างลงนะเนี่ย ไปต่อ
ไปเลยลงไปเลยระวังกิ่งไม้นะอยู่ขาแมน สวัสดีฮะหน้าคุณคุณนะเรา
สุดยอดครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้สักนิดสักนิดแมนสักนิด ล้มไม่เป็นไรพี่อัดอยู่ <laughs> โอ้ โหล่องลึก ไหวเปล่า อืม ไม่รีบนะ ถ่ายวิดีโออยู่
เหมือนล้อหน้ามันไม่กิ้งแล้วนั่นน่ะ
อื
ล้อหน้าไม่หมุนแล้วน่ะ
ม
ถอดบางโคนหน้าออกเถอะ ถอดไหม
ไม่จะยากเลยพี่
มันต้องถอดแล้วแหละน็อตหกตัวเหนื่อยแทนว่ะ น่ะมันไม่หมุนน่ะ เบรกก็ไม่ได้กำ เดินทางเข้าไปไม่ถึงทุ่งนางพญาเมืองเลนนะครับ แล้วก็ หลังจากที่กลับรถจากต้นไม้ล้มนะครับ ฝนก็ตกหนักเลย แล้วดูสภาพถนนนะครับ ดินหนังหมูนะ เอ ดี วี ก็มาไม่ได้นะครับ ล้อหน้าไม่กิ้งละ ล้อหน้านี้คือล็อกเลย ขี้ตมติด บรรยากาศนะครับ ฝนฝนนี่ก็จะมีหมอกลอยๆคุ้งๆอยู่ทั้งวันนะ ดูสภาพรถนะครับ เหมือนเลือกยางมาวิ่งทางเส้นนี้โดยเฉพาะนะ ถือว่าไม่ลื่นนะครับ แต่ขี้ตมก็ติดตามซุ้มนะ แต่ล้อก็ยังหมุนได้อยู่ ไม่เหมือน เอ ดี วี นะ เอ ดี เอ ดี วี บางโคนมันต่ำนะครับ บางโคนมันติดยาง เดี๋ยวเราก็กลับจุดกลางเต็นท์นะ อีกนิดเดียว เดี๋ยวรอดูน้องแมนก่อน ไม่รู้ว่าจะมาได้หรือเปล่า คือให้ยามันช่วยมันก็โอเคขึ้นเดี๋ยว <laughs> เฮ้ยทำไมหน้าแดงกันน่ะ
ร้อนร้อน
<laughs> ดูสภาพ
เดี๋ยวกลับไปต้องไปสั่งบางโคลนตัวสูงมาแล้ว เพราะว่าขึ้นขึ้นน่านนี่แม่งไม่ได้หรอก
แน่นอน
ต้องไปใส่ล้อสิบสี่ครับ
ก็อาบน้ำเรียบร้อยนะครับ ห้องน้ำนะครับ ก่อนเข้าไปก็ต้องเปลี่ยนรองเท้ากันนะ ห้องอาบน้ำก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีห้องคนพิการด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างล้างหน้านะครับ ส่วนนี้จะเป็นของผู้หญิงนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกลับกันต่อนะครับ อาจจะกลับทางเส้นถนนลอยฟ้านะครับ ภูหลวงเมืองเลย มาเทคฮิวนะครับ สวัสดีครับ โกโก้เย็นสองครับ ครับ โอ้ วันนี้บรรยากาศดีนะพี่ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบไปแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ